จะนั่งอยู่เซเว่นเหรอ เบาๆลูกเบาๆใจเย็นใจเย็น เออเดี๋ยวมานี่เอายืนเอายืนเอายืน เออ ลุกขึ้นก่อนลุกขึ้นก่อนอึ๊บไป เดี๋ยวก่อนไม่ยอมยืน ยืนก่อนลุก ยืนกันยืนกันยืนขาตรง ขาตรงตรงกัน เออ ใช่ เฮ้ย ต้องมาเที่ยวก็ต้องมานั่งเนี่ย ถอย เฮ้ย ฮ่า จะมาซื้ออะไรเนี่ย จะมาซื้ออะไร กระเป๋าแม่นะ จะมาซื้ออะไร ซื้ออะไร เขาให้มาเดินซื้อของตัวเองมาเดินนั่ง ให้ เอากระเป๋าแม่ไป เอากระเป๋าแม่ ว้า เออไปไปไปขึ้นรถขึ้นรถ ไหนบิ๊กซี มันไม่เหมือนบิ๊กซีใช่ไหม ไม่ไหวแล้วปิด ปิดก่อนนะ